ลุงแดง ลุงแดงมาแล้ว ส่งเสียงเจื้อยแจ้วมาแล้วครับลุงแดง ใครมีปัญหามาปรึกษาลุงแดง ใครมีความทุกข์มาปรึกษาลุงแดง นี่แหละครับลุงแดงจะช่วยแก้ปัญหา
สวัสดีครับ วันนี้ลุงแดงอยู่ที่ศูนย์วิทยบริการชุมชนสัมพันธ์ มสธ.ลำปางนะครับ ในฐานะที่เป็นศิษย์เก่านิเทศศาสตร์ มสธ. ทำให้ลุงแดงมีความรู้ และก็รับราชการเติบโตมาจากวุฒิปริญญาตรีนิเทศศาสตร์ มสธ. วันนี้ถือโอกาสมาตอบแทนบุญคุณสถาบันที่ทำให้ลุงแดงมีวันนี้ วันนี้ได้รับเกียรติมาเป็นวิทยากรบรรยายในเทคนิคจิตบริการงานสัมฤทธิ์ และก็แถมให้คนทำงานมีความสุขด้วย ผู้ที่อยู่ข้างๆลุงแดงก็คือ ผอ.ศูนย์ที่แนะนำให้เกียรติเชิญลุงแดงมาบรรยายวันนี้ เรามาทำความรู้จักกับท่าน และวัตถุประสงค์ของการจัดในครั้งนี้
ครับ สวัสดีครับ ครับ ผมบรรจง สมศรีนะครับ เป็นผู้อำนวยการศูนย์วิทยบริการและชุมชนสัมพันธ์ มสธ. ลำปางแห่งนี้ ก็ต้องขอบคุณท่านอธิษฐาน วงศ์ใหญ่ หรือลุงแดงของเราเนี่ยนะครับ ที่ได้ให้เกียรติมาบรรยายให้หัวข้อจิตบริการงานสัมฤทธิ์ ทำอย่างไรให้ทุกคนมีจิตบริการในการทำงาน วันนี้เราจะเห็นว่านอกจากเทคนิคการบริการแล้ว ท่านอธิษฐานหรือลุงแดงของเราเนี่ยยังมีเทคนิคในการใช้ชีวิต ว่าชีวิตของคนเราเนี่ยตั้งแต่อดีตปัจจุบันหรืออนาคตจะต้องมีการวางแผนตัวอย่างไร อดีตผ่านไปแล้วไม่เป็นไร แต่ปัจจุบันสำคัญกว่า ลุงแดงมีเทคนิคจะทำอย่างไรให้มันมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับทั้งตัวบุคคลอื่น ตัวของเราเอง และครอบครัว สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในวันนี้ เรามีเครือข่ายในการบริการการศึกษาของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเนี่ย ทั้งที่เป็นอยู่เป็นนักศึกษาด้วย แล้วก็เป็นเครือข่ายด้วย ทั้งสถานศึกษา และทั้งองค์กร หรือแม้กระทั่งเรือนจำของทั้ง 8 จังหวัด ซึ่งศูนย์วิทยาบริการและชุมชนสัมพันธ์ลำปางของเราแห่งนี้ดูแลทั้งหมดที่จะใช้บริการทั้ง 8 จังหวัด ซึ่งประกอบด้วยจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำพูน จังหวัดลำปาง จังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา จังหวัดแพร่ และจังหวัดน่าน ซึ่งครอบคลุมทั้งภาคเหนือทั้งหมด ก็มีพื้นที่ที่กว้างไกลพอสมควร บางแห่งบางที่ทางศูนย์วิทยาบริการไปไม่ได้ทั่วถึง ไปไม่ถึงจุดบ้าง หรือไปเฉพาะในที่ที่เราพอจะไปได้บ้าง ครั้งนี้เราปรับสถานการณ์การบริการนี้ดูเป็นออนไลน์ดูไหม เพื่อที่จะเข้าถึงบางจุดได้ บางจุดที่เราไปแล้วโดยการไปแบบเผชิญหน้า อันนั้นก็อีกอย่างหนึ่ง วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณบางจุดที่เราไม่เคยไปเลย ก็เข้ามาในห้องบริการของเรา เป็นการแลกเปลี่ยนกัน ซึ่งทางวิทยากรวันนี้ท่านให้ความรู้และความกระจ่างในการบริการเป็นอย่างดี ก็ต้องขอขอบคุณท่านอธิษฐานอีกครั้งหนึ่ง และตอนบ่ายเราก็จะมาเจอกันอีกรอบหนึ่ง คือ มีท่านผู้ช่วยอธิการบดีมหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ท่านจะมาพบกับพวกเราหัวข้อที่ว่าบริการงานการศึกษาของมหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ซึ่งท่านผู้ช่วยอธิการท่านนี้ท่านก็เป็นผู้ที่ดูแลเกี่ยวกับการศึกษาการบริการงานการศึกษา ก็คือท่านผู้ช่วยอธิการท่านรศ.ดร.ทิติพัฒน์เอี่ยมนิรันดร์ซึ่งท่านก็อยู่มหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชก็ 30 กว่าปี ถือว่าท่านเป็นผู้มีประสบการณ์แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาอยู่เยอะทั้งภาคเหนือเนี่ยท่านเคยขึ้นมาตลอดเวลาในช่วงก่อนๆนะครับ ช่วงหลังนี้ท่านก็บอกว่าท่านมีโอกาสหรือมีกิจกรรมที่ไหน แม้กระทั่งจุดต่างๆที่ท่านอยากจะมาเนี่ยขอให้บอกท่าน ท่านจะพยายามขึ้นมาให้ได้ เพราะว่าเป็นช่วงสุดท้ายที่ท่านจะรับราชการในมหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชอีก1 ปี ท่านบอกพยายามจะมาแล้วก็ให้โอกาสกับทุกๆคนและประชาชนคนที่จะได้รับการศึกษาเพิ่มขึ้น ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับในการเกี่ยวกับครั้งนี้ครับ
ครับและนี่ก็คือสิ่งที่ลุงแดงบอกว่าทำดีต้องชื่นชม ขอให้ทุกท่านได้รับอานิสงส์แห่งบุญจากการที่ลุงแดงได้มาตอบแทนบุญคุณ สถาบันที่ทำให้ลุงแดงมีวันนี้ และค่าบรรยายที่ได้รับก็สมทบกองทุนหัวใจไม่แพ้เพื่อเดินสายไปบรรยายสำหรับหน่วยงานที่ไม่มีงบประมาณครับ
ขอขอบคุณมากครับ
ลุงแดงลุงแดงมาแล้วส่งเสียงเจอแจ้วมาแล้วครับลุงแดง